ไม่ต้องห่วงตัวแม่ทัพภาคที่2ครับเหลือเวลาอีกประมาณ45วันแม่ทัพภาคที่2นี่ยังไม่ได้พักนะครับผมวิเคราะห์นะครับไม่ได้พักนะครับถึงเกษียณวันที่30กันยานี่ไม่ได้พักหรอกครับต้องมีภารกิจและหน้าที่ต่อไปแน่นอนแต่จะตำแหน่งอะไรผมไม่บังอาจพูดได้แต่ผมเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยต้องทำหน้าที่ต่อไปแน่นอนท่านรอหลังวันที่30กันยานะครับผมเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่2จะต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอีกนานนะครับแต่ว่าผมพูดออกไม่ได้นะครับคงไม่ใช่เป็นถึงองคมนตรีแล้วครับเราอย่าไปพูดถึงตำแหน่งเลยนะครับเป็นเรื่องของเบื้องสูงเอาว่าแม่ทัพภาคที่2จะต้องมีตำแหน่งหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมืองดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์ดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปครับแต่ไม่ใช่ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2ต่ออายุนะครับที่จริงก็อยากจะพูดเหลือเกินนะครับแต่ว่าไม่สมควรที่ผมจะมาพูดนะครับผมมองว่าตัวแม่ทัพภาคที่2เนี่ยจะทำให้ขวัญกำลังใจของทหารเนี่ยดีนักรบเนี่ยมันต้องให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเขาศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเราอันเนี้ยแม่ทัพภาคที่2ทำเนี่ยผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานเชื่อมั่นในตัวแม่ทัพภาคที่2ว่าไม่ทิ้งลูกน้องร่วมเป็นร่วมตายถ้าเกิดไม่ได้ใจลูกเขาภาษานักรบเขาบอกไม่ได้ใจลูกน้องเนี่ยนะครับมันจะยิงใส่กระบาลผู้บังคับบัญชาเอาแต่อันเนี้ยแม่ทัพภาคที่2ทำดีแล้วนะครับท่านอย่าไปเสียขวัญและกำลังใจตอนนี้ IO ของฝ่ายตรงข้ามของเขมรมันก็ปลอมรูปปลอมหน้าปลอมชื่อและมันพิมพ์ภาษาไทยได้มันก็อาจจะมาต่อว่าทหารบ้างอะไรบ้างอย่าไปเสียกำลังใจครับเรามั่นใจว่าเรากระทำในสิ่งที่ถูกแล้วนะครับผมชื่นชมแม่ทัพภาคที่2 <coughs> กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผมมองว่ามันยังไม่จบแล้วครับไทยกับกัมพูชานะครับท่านคิดดูการเจรจาที่จะเกิดขึ้นอีกเนี่ยผมว่าโดยส่วนตัวผมมองนะครับตามหลักสากลเพื่อให้สังคมนานาชาติเขามองว่าเราไม่ใช่คนเกเรมันก็จำเป็นต้องมีการเจรจารัฐบาลก็ต้องเปิดการเจรจาแต่การเจรจายังไม่ต้องไปเจรจาทราบผลแล้วครับคุยกันไม่รู้เรื่องแน่คุยกันไม่รู้เรื่องแน่เพราะว่าเขมรออกแถลงการอย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับว่าต้องการยึดเอาสี่ปราสาทเขาบอกว่าเป็นของเขาเขมรมันบอกว่าเป็นของเขมรแล้วมันก็กล่าวหาไทยว่ารุกล้ำอธิปไตยมัน11จุดแล้วมันก็ยึดมั่นแผนที่1:200,000มันแถลงการออกมาอย่างนี้มันจบแล้วครับไปคุยอะไรอ่ะไปคุยเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องแล้วไปคุยมันก็เราก็จะไปขอว่าให้มันเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งมันก็ไม่ทำมันบอกมันไม่ได้วางมันบอกมันไม่ได้วางมีแต่มันจะเจรจาต่อรองว่าขอให้เราถอนทหารหรือลวดหนามเพราะนั้นเนี่ยผมว่าไปคุยก็ไม่ได้ผลและผมประเมินสถานการณ์นับแต่นี้ต่อไปเนี่ยผมว่ามันจะต้องโจมตีเข้ามาตรง ช่องอานม้าใช่ตรงช่องอานม้าเนี่ยที่ว่าเราไปยึดแล้วนะฮะที่มันมาสร้างอนุสาวรีย์เข้าไว้เนี่ยนะครับตรงนั้นน่ะมันจะบุกตรงนั้นนะฮะตอนนี้มันก็ส่งโดรนมาเต็มไปหมดแล้วเต็มพื้นที่เราไปหมดแล้วทางกองทัพตรวจพบเนี่ยจะเป็นร้อยลำช่องอานม้าเนี่ยมันบุกเข้ามาจนเอาประชาชนพี่น้องประชาชนมาเปิดเป็นตลาดแล้วครับช่องอานม้าเนี่ยผมว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่เปราะบางมากตรงเนี้ยผมคาดว่าจะเกิดการปะทะกันก่อนนะครับประชาชนที่อยู่บริเวณแนวนั้นก็ต้องรับฟังฮะแต่อย่าไปตื่นตระหนกนะครับและน้องๆทหารที่ประจำแนวชายแดนนะครับ 1. อาวุธยุทธภัณฑ์เสื้อเกราะภูมิประเทศเราได้เปรียบปะทะกันในพื้นราบระหว่างทหารราบกับทหารราบด้วยกันเรามีเครื่องบินมีปืนใหญ่ที่จะสนับสนุนเพราะนั้นเนี่ยขอให้ขวัญกำลังใจของน้องเนี่ยอย่าขวัญเสียในสมรภูมิของทหารก็เหมือนกันครับบางจุดเนี่ยเข้ากำลังเข้าไปเสริมบางจุดก็ไม่มีที่หมอบไม่มีอะไรแต่ทหารเขาจะรู้นะฮะทหารเขาจะรู้นะครับเขาจะรู้นะครับทุกคนเสี่ยงชีวิตด้วยกันทุกคนครับเสี่ยงชีวิตด้วยกันทุกคนนะครับน่าเห็นใจมากๆเลยพี่น้องทหารเวลานี้นะครับและตำรวจตระเวนชายแดนทหารพรานด้วยนะครับน่าเห็นใจมากๆเลยครับท่านออกไปทำหน้าที่เนี่ยเพื่อประเทศชาติและมันไม่ใช่ว่ามีหลังคาให้อยู่นะครับต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้องไปซุ่มอยู่ต้องไปหมกตัวอยู่ไหนจะทากไหนจะลิ้นไหนจะมดไหนจะงูไหนจะฝนตกหนักไหนจะต้องระวังฝ่ายตรงข้ามไหนจะต้องระวังโดรนมันบินมาบอมบนหัวอีก ทุกคนทำหน้าที่กันนะตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่กันนะครับผมเองเนี่ยไม่ได้ไปต่อว่าใครนะครับไม่ได้ไปต่อว่าใครรัฐบาลก็ทำหน้าที่รัฐบาลไปกระทรวงการต่างประเทศก็ทำหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศไปนะครับ ทุกคนก็ขยันขันแข็งในการทำหน้าที่นะครับ แม้แต่การอภิปรายในสภาจะมีคนมาให้ความเห็นมีคน มา ติติงนะครับ ไม่ใช่ผมว่าทุกคนทำหน้าที่ผมเข้าใจบริบทของแต่ละคน แต่ละท่านดีนะครับ ก็ติเพื่อก่อ ใช้คำว่าติเพื่อก่อนะครับติเพื่อก่อ ติเพื่อก่อทุกคนก็หวังดีครับทุกคนก็หวังดีนะฮะ เราในสถานการณ์อย่างนี้เราคนไทยอย่าเพิ่งไปทะเลาะกันอย่าเพิ่งไปแตกแยกกัน อย่าเพิ่งไปว่าใครดีใครไม่ดีนะครับอย่าไปว่าใครดีใครไม่ดีนะครับ ผมเองเนี่ยจะ มีความรู้ในการจะใช้เหล็กมาทำแผ่นเกราะนะครับ เหล็กสแตนเลส อย่างเหนียวนะครับและผมเห็น คลิปที่มีน้องคนหนึ่งนะครับที่เขาไปตัดแผ่นเหล็กให้ทหารฟรีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณน้องท่านนี้นะครับไม่รู้ว่าชื่อโรงงานอะไรก็ไม่รู้ว่ามีน้องคนหนึ่งเอาแผ่นเหล็กหนา10 มิลน่ะ เอาแผ่นเหล็กหนา10 มิลนะครับ ไปตัดนะครับมันไม่มีเสื้อเกราะดีๆมั้งครับ เอาไปตัดแล้วใส่ในเสื้อกั๊กอะโอ้โหหนักตายลูกใช้แผ่นเหล็กไม่ได้ คือแผ่นเหล็กเนี่ย มันต้องเหล็กมันต้องสแตนเลสเหนียว นะครับสแตนเลสเหนียวนะสแตนเลสเหนียวนะกัน ถ้า คนที่ทำบริจาคเนี่ยนะครับสแตนเลสเหนียวเนี่ยผมเองเนี่ยจะเอาแผ่นสแตนเลสนะครับแผ่นสแตนเลสมันมีหลายเกรดนะครับ ถ้าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะสแตนเลสเหนียวหนา2มิล3มิล4มิล5มิลอะไรเงี้ยนะครับ2มิลนี่กันกระสุน พกสั้นได้ทุกชนิดนะครับทุกชนิดเลยนะครับ2มิลเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็น ไรเฟิลขนาด 5.56 หรือ 7.62 คือกระสุนอาก้าหรือกระสุน M16 ก็จะต้องหนากว่านั้นนะครับและต้องมีแผ่นเซรามิกเนี่ย กันอีกชั้นหนึ่งนะครับแผ่นเซรามิกจะเบาหน่อยนะฮะ ก็ต้องสอบถามคนที่มีความรู้คนที่ผลิตขาย แต่ว่าแผ่นหนึ่งมันไม่กี่ตังค์แล้วครับแผ่นหนึ่งมันน่าจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ 4,000 ไม่ถึง5ใบเทาแล้วมาตัดได้ตั้ง18ตัวนะครับ18ตัวนะครับ มีบางคน จะไปฉวยจังหวะ อย่าไปฉวยเลยครับมีแต่เสียสละกันเหมือนกับร้านโชห่วยร้านหนึ่งนะครับ ที่น้องทหารเข้าไปซื้อของเนี่ย น้องก็ซื้อกันอะไรนะครับข้าวของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นน้องไปซื้อผมขอบคุณเจ้าของร้านคนนี้มากเลยนะครับเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายบอกว่าผมไม่คิดเงินแล้วครับผมให้ฟรี ถ้าคิดเป็นเงินก็หลายตังค์นะครับ แต่น้ำใจเขาประเสริฐมากในยามนี้คนไทยเราช่วยกัน นะครับในยามนี้คนไทยเราช่วยกันนะครับ คนที่ช่วยทำให้ฟรีเนี่ยถือว่าเขามีน้ำใจนะครับเพราะมัน แผ่นสแตนเลสนี่มันเหนียวมันตัดยากครับดัดก็ยากอะไรก็ยากนะครับ ใครที่มีน้ำจิตน้ำใจไปช่วยกันบริจาคช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมนะครับ พวกเราต้อง ขยันขันแข็งนะครับเหมือนสมัยศึกบางระจันผู้หญิง ก็ช่วยกันทำครัวเป็นกองหลังนะครับทำเสบียงนะครับใครแข็งแรงหน่อยก็จับดาบ นะครับขัดนุ่งตะเบงมารออกไปรบกับผู้ชายช่วยกันนะครับเด็กก็ช่วยกันตักน้ำเข้ามาอะไรเข้ามา ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับความสามัคคีของพวกเราเนี่ย จะปรากฏนะครับจะปรากฏนะครับ ร้านที่ทำ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เลยครับจำไม่ได้นะฮะเห็นผมเองนี่ไม่กล้าเปิดรับบริจาคนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมีเรื่องครหานินทานะครับว่า รับบริจาคไปแล้วนี่เอาเงินไปทำอะไรอย่างไงนะครับผมก็เลยไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับแต่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับยามศึกยามสงครามอย่างนี้อย่าไปแสวงหาผลกำไรเลยนะครับผมรู้ไงผมรู้ต้นทุนไงครับผมรู้ต้นทุนครับผมรู้ต้นทุนนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับผมรู้ต้นทุนนะครับแต่ผมจะไม่ออกมาต่อว่าใครอะไรใครนะครับต่างคนต่างทำไปนะครับผมทำมาตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีเงินซื้อ มันไม่มีเงินซื้อให้ลูกน้องนะครับไอ้มันจะเป็นเส้นใย ปกติจะเป็นเส้นใยเคฟฟ้านะครับเส้นใยสเปกเตอร์ชิลหรือเส้นใยเคฟฟ้าเส้นใยดูป้องอะไรเนี่ยนะครับมันตัวหลายพันนะฮะผมก็เลยไปเอาแผ่นสแตนเลสแผ่นเหล็กนี่ไม่ได้เรื่องครับแผ่นเหล็กหนักก็หนักครับมันเปราะ.44แมกนัมเนี่ยสี่หุ่นทะลุปลุกโปร่งเหมือนเอาบุหรี่จี้กระดาษเลยนะครับไปเอาแผ่นเหล็กสแตนเลสมาทดสอบนะครับทดสอบยิงยิงยิงทดสอบอย่างเดียวเลยนะครับจนได้ผลนะครับผมก็เลยมาทำแจกตำรวจกองร้อยผมนะครับกองร้อยผมแล้วผมทำแจกทุกโรงพักเลยนะครับสมัยผมเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีผมทำแจกทุกสถานีครับแจกทุกสถานีนะครับแจกทุกสถานีตำรวจเลยนะครับเป็นโล่เวลาไปปิดล้อมคนร้าย